ความสัมพันธ์ของผึ้งนะคะต่อระบบนิเวศต้องพูดว่ามีในระดับโลกเลย เพราะว่าผึ้งเป็นแมลงชนิดเดียวที่สรรหาอาหารให้กับมนุษย์ของเรา และที่สำคัญคือช่วยขยายพันธุ์ของพันธุ์พืชต่างๆทั่วโลก หากผึ้งสูญพันธุ์ใน สี่ ปี มวลมนุษยชาติและสิ่งมีชีวิตก็จะสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้เช่นกัน นี่คือคำกล่าวที่ไม่เกินจริงเลยนะคะ บีโปรดักต์ของเรานะคะเป็นโรงงานน้ำผึ้งหรือผลิตภัณฑ์ผึ้งเนี่ยที่ไม่เหมือนกับที่อื่นตรงที่ว่าผู้ก่อตั้งของเราเป็นเภสัชกรนะคะคือคุณพ่อของจ๋าเองนะคะในขณะที่ท่านเปิดร้านขายยานะคะคุณพ่อก็ได้รับผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งเนี่ยจากเกษตรกรเนี่ยมาขายในร้านขายยาด้วยได้รับคำถามจากลูกค้าที่มาซื้อทำไมสีกลิ่นรสชาติแต่ละครั้งเนี่ยของน้ำผึ้งมันไม่เหมือนกันเลยคุณพ่อก็ทำการศึกษาค้นคว้าวิจัยแล้วก็ได้ไปรู้เรื่องราวหรือเคล็ดลับของผลิตภัณฑ์ในรังผึ้งเนี่ยค่ะว่านอกจากน้ำผึ้งเนี่ยยังมีผลิตภัณฑ์อีกหลายอย่างเลยซึ่งน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องสุขภาพนอกจากนั้นยังเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแตกต่างจากการใช้ยาคุณพ่อก็เลยปิดร้านขายยาเลยค่ะแล้วก็ผันตัวเองไปเป็นเกษตรกรเลี้ยงผึ้งเต็มตัวนะ ผลิตภัณฑ์จากผึ้งนะคะแตกต่างจากผลิตภัณฑ์จากสัตว์ชนิดอื่นผึ้งเนี่ยเขาจะไปสรรหาอาหารสรรหาผลิตภัณฑ์ดีๆจากธรรมชาติน้ำผึ้งก็เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆที่ผึ้งไปสรรหามาจากน้ำหวานของดอกไม้โพโพลิสผึ้งก็ไปเก็บจากยางไม้ตาไม้ต่างๆหรือพืชที่เขารู้ว่ามีสรรพคุณทางยาแล้วก็นำมาเก็บไว้ในรังนมผึ้งผึ้งก็นำไปย่อยผ่านกระบวนการของตัวเองเราไปขอเข้ามาค่ะนำผลิตภัณฑ์ดีๆจากรังผึ้งเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อมนุษย์นี่คือสิ่งที่วิเศษสำหรับสัตว์ตัวเล็กๆที่เขาสรรหาผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้กับมนุษย์เราค่ะ ผลิตภัณฑ์มะนาวเชื่อมน้ำผึ้งอะค่ะเกิดจากมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มะนาวล้นตลาดเกิดไอเดียว่าเราก็เลยทำมะนาวเชื่อมน้ำผึ้งดีกว่าก็เลยใช้น้ำผึ้งมาบวกกับมะนาวผลิตภัณฑ์โดดเด่นจากทางเชียงใหม่นะคะก็คือน้ำผึ้งแล้วก็ผลิตภัณฑ์มะนาวจากทางจังหวัดน่านเนี่ยก็คือมะนาวมารวมกันแล้วเนี่ยก็ได้ผลิตภัณฑ์มะนาวเชื่อมน้ำผึ้งซึ่งมีรสชาติโดดเด่นไม่เหมือนกับที่ไหนเลยน้ำผึ้งที่เราเลือกใช้นะคะในผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งจากดอกไม้ป่าของเราเนี่ยมีความโดดเด่นก็คือเก็บจากทางดอกไม้ป่าในโซนภาคเหนือของประเทศไทยเราใช้วัตถุดิบต่างๆนะคะจากในประเทศไทยเราก็เหมือนกับส่งเสริมเกษตรกรไทยให้เขามีที่ขายสินค้าของเขาหรือผลิตภัณฑ์เกษตรของเขาโดยทาง Bee Product เป็นตัวกลางในการแปรรูปแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มสำหรับกรรมวิธีนะคะในการผลิตมะนาวเชื่อมน้ำผึ้งนะคะเราก็จะมีการคัดสรรมะนาวนะคะซึ่งจะต้องเป็นมะนาวเขียวเท่านั้นเลยนะคะเพื่อให้สีของมะนาวเนี่ยสดใสก็จะมีการตรวจวิเคราะห์ต่างๆรับเข้าสู่กระบวนการผลิตนอกจากนั้นนะคะเราจะมีการควบคุมอุณหภูมิในการอบมะนาวเรามีการค้นคว้าวิจัยมาแล้วค่ะว่าจะไม่ทำให้รสชาติของมะนาวนะคะมีความขมคุณค่าของน้ำผึ้งนะคะที่อุณหภูมิตัวเนี้ยก็จะไม่เสียไปด้วยเราค่อนข้างใช้อุณหภูมิที่อุณหภูมิต่ำแต่ค่อนข้างใช้เวลาอบที่ยาวนานกว่าปกติดังนั้นมะนาวของเราเคี้ยวนุ่มชุ่มชื้นค่ะผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรของเราเนี่ย ต่อยอดหรือเพิ่มมูลค่าแล้วเนี่ยเราก็สามารถไปวางบนเชลฟ์เคียงข้างผลิตภัณฑ์ระดับโลกได้เช่นกันค่ะ ธกส ซึ่งเป็นธนาคารที่ส่งเสริมบริษัท B Product ช่วยในเรื่องของเงินทุนที่เราจะนำไปซื้อผลิตภัณฑ์ผึ้งจากเกษตรกร แต่นอกจากเงินทุนนะคะ ธกส ยังมีหลากหลายมิติช่วยเหลือผู้ประกอบการ ธกส ส่งเสริมในด้านการตลาดด้วย ยังส่งเสริมในเรื่องการประชาสัมพันธ์ต่างๆ ไม่ว่าจะมีงานอะไรก็ตามนะคะ ธกส ก็จะให้โอกาสบริษัท B Product ค่ะ เข้าร่วมแนะนำสินค้าของไทยดีๆ ให้กับลูกค้าของทางธกส อีกทีค่ะ มะนาวเชื่อมน้ำผึ้งก็ได้ได้รับเลือกจากทางธกสนะคะ ให้เป็น A Product Premium และเราก็ได้เงินทุนเพิ่มอีก หนึ่งแสน บาทจากทางธกส เงินทุนก้อนนี้นะคะ เราจะไปต่อยอดผลิตภัณฑ์ค่ะ ซึ่งทำการค้นคว้าวิจัยกับทางวว ก็คือสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยค่ะ พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ชาน้ำผึ้งมะนาว ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยมันน่าจะมีตลาดทั้งตลาดในประเทศแล้วก็ตลาดต่างประเทศด้วย เราจะผลิตชาน้ำผึ้งมะนาวซึ่งพร้อมชงค่ะ และมีเนื้อผลไม้ด้วย ในที่นี้ก็จะเป็นเนื้อของมะนาว
ธกสก็ตั้งเป้าหมายในเรื่องของการยกระดับผลิตภัณฑ์ของลูกค้านะคะสู่ Product Premium แต่ละปีนะคะมีอย่างน้อย ห้า รายการสินค้าที่จะนำมาต่อยอดนวัตกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายก็คือววค่ะ ที่สำคัญนะคะในเรื่องของการต่อยอดธุรกิจเราก็จะมองให้เขาอ่ะเป็นหัวขบวนที่จะเชื่อมโยงลูกค้าอื่นๆนะคะไม่ว่าจะอยู่ในเรื่องของเป็นผู้ผลิตผู้แปรรูปหรือว่าผู้รวบรวมรวมถึงผู้ขายของให้กับเขาค่ะและที่สำคัญนะคะให้เขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับเกษตรกรอื่นๆที่มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อยู่แล้วหรือยังไม่มีให้เขาเป็นแรงบันดาลใจว่าถ้าเขาสามารถพัฒนามาถึงระดับที่สามารถได้รับรองมาตรฐานแล้วธนาคารมีโครงการที่จะช่วยเหลือแล้วก็ต่อยอดต่อไป
ที่น่าสนใจของบริษัทบีโปรดักต์ก็คือ สามารถยกระดับให้กับเกษตรกรในอยู่ในพื้นที่ผู้เลี้ยงผึ้งได้นะครับที่ได้ตัว product ของมะนาวเชื่อมน้ำผึ้งเป็นการที่บริษัทเอาภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับภูมิปัญญาและอัตลักษณ์ของภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยเนี่ยมาพัฒนาเป็นสินค้าส่วนใหญ่นะครับจะมีปัญหาเรื่องของผลผลิตล้นตลาด ถ้ามาเชื่อมโยงกับตัวนี้ในเรื่องของการทำโดยมีนวัตกรรม แล้วก็การผสมผสานระหว่างน้ำผึ้งซึ่งสองตัวเนี่ยจะเป็นยาอยู่แล้วนะครับถ้าทำออกมาเนี่ยก็ทำเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับทั้งเกษตรกรด้วยในเรื่องของการปลูกมะนาวทำให้ผลผลิตไม่ล้นตลาดความอยู่ของเกษตรกรมีรายได้มั่นคง แล้วก็แน่นอนมากยิ่งขึ้นครับ
สุดท้ายนี้นะคะ ทางบริษัท B Product Industry จำกัดนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทางธกสนะคะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรที่อยู่คู่คนไทยนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือบริษัทนะคะ เป็นแหล่งเงินทุนที่ทำให้เราได้ส่งเสริมและสนับสนุนเกษตรกรไทย ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ของคนไทยให้ก้าวไกลไปทั่วโลกค่ะ ขอบคุณค่ะ